โอเค จากคลิปก่อนนะครับผม ผมได้ทำการสร้างตัวของ MongoDB ที่เป็นฟังก์ชันในการ save update delete แล้วนะฮะ ทีนี้ผมจะทำทำการรันดูนะฮะ จะเห็นว่า error นะครับ เพราะว่าคลิปก่อนเนี่ยผมลืมใส่ตัวของการ export นะฮะ อันนี้ผมก็จะใส่ไว้เป็นการอัปเดตโค้ดนะครับ ปึ้ง ก็จะรันได้ปกติ ทีนี้สิ่งที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวของอ่าการ debug ตัวของเราอันนี้นะครับ เอาไว้เฉยๆว่าเราจะเรามี เรามีตัวของ เอ พี ไอ อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ debug ไปก่อนนะฮะ ในส่วนนี้ เวลา build เสร็จปั๊บก็จะบอกว่า โอเค เราอยากไปหน้าไหนเราก็กดได้ง่ายๆนะฮะ กดตรงนี้ โอเค อันนี้ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไร แค่บอกไว้เฉย ทีนี้เราจะ test ตัวของการบันทึกการอัปเดตกับการ delete ได้ โดยใช้ตัวของอ่า extension ที่ชื่อว่า Thunder Client นะฮะ Thunder Client เนี่ยเราก็ติดตั้งใน extension ได้เลยนะฮะ คลิกตรงนี้ อ่า แล้วก็ไปติดตั้ง แล้วมันจะขึ้นมาที่ตรงนี้ เราก็ทำการ new request มันเหมือน Postman หลักการง่ายๆ เหมือนกัน อ่า ทีนี้เราจะทำการทดสอบการบันทึกข้อมูลนะฮะ เราก็ copy เราที่เราต้องการมาเลย เราต้องการ test ตัวของ player save ใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนก่อนเลยเป็น post โอเค เดี๋ยวผมแวะตรงนี้ก่อน อ่าทำไมถึงเปลี่ยนเป็น post นะครับ เพราะว่าในส่วนเนี้ยเราอะเลือกเราตัวเนี้ยเป็น post ก็ให้มันตรงกัน อ่า ต่อไปก็ใส่ ยู อาร์ แอล ที่ต้องการจะยิงข้อมูลไป ถัดมาคือเลือกเป็น body แล้วก็เลือกเป็น form encode เราต้องการส่งค่า name ขึ้นไปนะครับ ผมใส่ข้อมูลเป็น John surname Doe แล้วกัน D O E แล้วก็ send อ่า โอเค จะเห็นว่า ไอเนี่ย error ใช่ไหมครับ บอกว่าไม่เจอ นะฮะ ยิงไปแล้วไม่เจอ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อะไรเงี้ยฮะ ก็คือเรามาดูตัวของส่วนนี้นะฮะ เราที่ผมใส่ไปตรงเนี้ย อ่ะ เรามาไล่ดูกันนะฮะ ว่ามันผิดพลาดตรงไหน ก็คือเรามีตัวของ path หลักของเราที่มาจาก env นะฮะ ตรงนี้ อ่า port ของเรา ต่อไปก็ต่อด้วย เอ พี ไอ แล้วก็ route ของเราใช่ไหมครับ ซึ่งมันผิดตรงนี้ครับ เอ พี ไอ ของผมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ในหน้า MongoDB ครับ เพราะ MongoDB คือ route หลักของเรา เห็นไหมฮะ เอ พี ไอ มันอยู่หลังนะฮะ ผมเลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตรงนี้ ไปใส่ตรงนี้ในทุกอันเลย แล้วก็ อ่า อ่า แล้วก็ลบออก โอเค พอบันทึกเสร็จปั๊บเนี่ย ตรงเนี้ย ที่เรายิงไปมันผิดใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยน นี่ต้องผ่านนี้เลยนะครับ เอ พี ไอ โอเค ทำการทดสอบใหม่ สาม สอง หนึ่ง อ่า โอเค มีการ call เข้าไปนะครับ call เข้าไปแล้ว ปึ้ง เสร็จปั๊บ บันทึกแล้ว แต่ว่าเห็นไหมครับ name กับ surname มันเป็นค่าว่าง เกิดอะไรขึ้นวะ เรากลับไปดูที่สคริปต์แล้วนะฮะ สคริปต์ตรง controller MongoDB model model ที่ชื่อว่า player นะฮะ ตอนที่เราเซฟไปเนี่ย จะเซฟเนี่ย เราส่งมาเป็น body ซึ่งเราส่ง body มาเนี่ย เราอะแพ็คมันลงไปใน JSON object ด้วย ซึ่งในเนี้ยมันไม่มี JSON object เห็นไหมฮะ เรามาดูกันนะครับผมว่าเราได้ค่า JSON object มาไหมโดยการเรา return เลย ดักเลยตรงนี้ ไม่ต้องไปต่อ โอเค เราก็ res dot json ลงไป อ่า ผมยิงใหม่ ตุ่ม status สองร้อย คือไม่มีอะไร error ไม่มีอะไร error นะฮะ คือแต่ว่ามันเป็นค่าว่าง คือไม่มีอะไรเลย ผมจะทำการเอาตรงนี้ออกนะฮะ JSON object ออกเหลือแค่ body อย่างเดียว ผมส่งไป เห็นไหมครับ name surname มาแล้วนะฮะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าผมทำการส่งไปเนี่ย มันจะมี object ที่ผมครอบเอาไว้ เหมือนกับอัปเดตเลยเห็นไหมฮะ ผมส่งไป เพราะว่ามันต้องมีอีกก้อนหนึ่งที่ต้องส่งมาในการ where แต่ว่าผมส่งมาเป็นแบบ อ่า เป็น from แล้วก็ส่งไปแบบเดี่ยวๆเลยนะฮะ อันนี้พอเข้าใจนะครับ หลักการของการ data JSON นะฮะ ประมาณนี้ แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เดี๋ยวผมใช้เป็น อ่า การใช้ Postman หรือ Thunder Client เนี่ยส่งไปก่อน เดี๋ยวคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะทำการใช้เป็น from ฝั่ง Client มันก็จะ อ่า ดูง่ายกว่านี้นะฮะ โอเค จะได้เป็น pattern เดียวกัน โอเค ทีนี้เนี่ยผมจะต้องทำการลบอันนี้ก่อน ปุ๊บ เหลือแค่ body ธรรมดาส่งไป เพื่อจะ test ตัวอย่างในการบันทึกนะฮะ โอเค พอเซฟเสร็จปั๊บ เราก็ทำการส่งข้อมูลไป อ่า เห็นไหมครับว่าเราได้ข้อมูลแล้วนะครับ name นะฮะ surname บันทึกเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเราจะทำการดูว่า เอ้ย เรา insert อะไรลงไปเนี่ย ใน ในตัวของโมเดลนี้แล้วบ้างเนี่ย วิธีการก็คือว่าในส่วนของ player เนี่ย ผมเพิ่มสคริปต์นะครับ ชื่อว่า select where ลงไปในนี้แล้วนะฮะ ทีนี้ผมเพิ่มฟังก์ชันในนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมต้องไปเพิ่มที่ไหนด้วยครับ ตอนนี้มันมันถูกสร้างมาแล้วแต่ยังไม่ถูกเรียกใช้ เรียกใช้ผมต้องเพิ่มใน route ด้วยนะฮะ ใน route ยังไม่มีการเรียกใช้นะครับ ผมก็ต้องไปเพิ่มฟังก์ชันนะครับ อ่า select where โอเค มันจะมันจะเรียกหาได้เลย เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ select where จะเปลี่ยนเป็น get ก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ข้อมูลแบบประมาณว่า call ไปง่ายๆ แต่ผมใช้เป็น post ละกันนะฮะ ใช้เป็น post ผมทำทั้ง log ทั้ง player เลยนะฮะ ตรงนี้ โอเค เพราะว่าใน log ของผมผมก็เพิ่ม select where แล้วเหมือนกันนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะทำการไปเรียก select where นะครับว่าเฮ้ย select where มันเรียกได้ไหมวะนะฮะตรงนี้เราก็เปลี่ยนจาก save เป็น select where แล้วก็ call ไปนะครับแบบ post อ่าโอเค จะเห็นว่ามีอันก่อนที่ผมอะกดยิงยิงยิงไปเรื่อยๆอะแล้วมันแล้วมันแบบเป็นค่าว่างเห็นไหมครับ แต่มันเข้าหมดนะ แต่มันเข้าหมดอ่าถ้าเราไม่อยากให้มันเข้าแบบเนี้ยเราก็สามารถไป if ได้นะฮะ ไป if ได้ว่าแบบเหมือนกับไม่มีค่าส่งมาแล้วก็ return เป็น fail ไป คือต้องเช็คก่อนก่อนมันเข้าฟังก์ชันนี้นะ อ่า ก็เช็คก่อนก่อนมันเข้าฟังก์ชันนี้ มันก็จะไม่บันทึก อืม อันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะครับในการเชื่อม MongoDB แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวเราคลิปถัดไปเราจะไปดูกันว่าถ้าเป็นฟอร์มของเราเองเนี่ยแล้วส่งไปเนี่ยทั้ง insert update delete เนี่ยมันสะดวกยังไงนะครับในการทำรูปแบบนี้นะฮะ เรามาดูกัน